ตอนนี้โยได้เจ้าตัวนี้มานะฮะ นี่แตนแตนน้องคนนี้เลย น้องคนนี้ น้องตัวนี้มีชื่อว่า โลโตบากราถ้าโยอ่านผิดน้องโยต้องขออภัยทุกคนนะครับพอดีว่าโยอ่านไม่ค่อยออกไม่พอดีมันอ่านยากนะพลังของมันคือ ยิงขีปนาวุธไปตามเส้น ทางแยงมุมทั้ง 4 ในแต่ละทิศทางที่มีเป้าหมาย ยิงสี่ทิศทางนะ ตอนนี้โยขอไม่ใช้นะ ตอนนี้โยก็อยู่ในด่านที่20 28หรือ27นั่นเองนะฮะ คือลืมไปแล้ว อยู่รู้ไหมทั้งมีพวกมีซอมบี้ยักษ์ซอมบี้อะไรอย่างนี้ โยจะใช้เจ้านี่เลย ถั่วลันเตายิงสองนัดแล้วก็ เพลิง คบเพลิงมีคบเพลิงพลัง ulti นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่านะมันจะมันขนาดไหนมาลองกันเลย มาวางปล่อยมั่วซั่วเลย เรามีงบอยู่ 2,500 ไหนไหนโยขอลองหน่อยฟิมันจะพอหรือเปล่า พอไหมพอไหมโอ๊ยไม่พอแฮะ เอ้ไม่พอฟะด้วย อย่างนี้เอาไงดีนะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา เริ่มเกมกันเลย โอเคหนึ่งธงนะฮะ มาดีวางต้นไม้ไฟก่อนเลย เป็นไฟสีม่วงนะฮะ สีม่วงสีฟ้า นี่ ยิ่งพลังเนี่ยมัน damage มันแรงมากเลยนะ ไม่โถยวางผิด โอ้คราวนี้มีแค่สามเลนแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ย ต้นไม้นั่นอีกแล้ว ไอ้ซอมบี้ไม้ซอมบี้ไม้ เฮ้ย โดโดมา นกโดโดมา เฮ้ย เราแค่ผ่านสองด่านก็จะถึงด่านที่30แล้วนะฮะ เฮ้ย ยักษ์มาแล้ว โดน ulti เลยครับ นี่ เป็นไง เป็นไง โอ้โหสลบไปแล้ว เฮ้ย โดนแช่แข็งนะตรงนี้ เฮ้ย ยักษ์มาตรงนั้นฮะ มา ใช้ ulti ยิงเลย ปิ้ว นี่โดนของแถมไปเลย ยิงไปยิงไป โอ้โห ตอนนี้พลัง ulti เราหมดแล้วนะฮะ เฮ้ย นี่ตัวสุดท้ายเหรอ มาแช่แข็งไปก่อน วางระเบิดไว้ตรงนี้เผื่อ เอ้ย ซอมบี้ปลาน้ำแข็งมาแล้ว นี่ตายเลย โอ้โห เฮ้ย อันนี้มีต้นไม้ถั่วลันเตาไฟกับน้องโรโดปากา <laughs> เออพูดไม่ถูกฮะเรียกว่าไอตัวบินแล้วกันพอดีพูดไม่ถูก คนดู damage น้องนี่เห็นไหมล่ะ ยิงไปที่จุดสามารถยิงเป็นสี่จุดได้นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะแบบนี้ มาเราวางเนาะแบบริมๆหน่อยวางริมๆวางริม ทำการวางเลยต้นไม้ไฟเรา ปิ้วปิ้ว ซึ่งโยชอบมากเลยต้นไม้เจ้าถั่วลันเตาไฟเนี่ยโยชอบมากเลยนะมีพลังไฟที่แบบ damage สูงด้วย คือแบบชอบชอบนะชอบนะ อ่ะเอาแช่นี่พ่นไปเอาไปกิน โดน ulti หน่อยพอดีมันมาใกล้เกิน วู้ดีจริง โอ้โหนกโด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 มาเพียบเอาเฮ้ยมีวอลนัทด้วยเนี่ยเพิ่งเห็น โอ้โหไอตัวดันน้ำแข็งมาแล้วฮะมาตอนนี้มากันเยอะเลย มาใช้นี่หน่อยวีดีดีดีโดนไฟฟ้า มาให้ความอุ่นหน่อยฮะให้ความอุ่นหน่อยเพื่อให้ละลายมัน เพื่อให้มันละลายนะฮะให้ความอุ่นนะให้ละลายน้ำแข็งไปเลย เข้าสู่ด่านสุดท้ายฮะ มา ด่านสุดท้ายเจ้าฟอมบอส มาถือว่าเรามาไวอยู่นะมาดูฟิว่าฟอมบอสเอาหุ่นยนต์อะไรมา <laughs> ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่หุ่นยนต์ตาเดียวมั้งอ่ะแต่ทำได้อยู่อ่ะ น่าจะหุ่นยนต์ตาเดียวอะแหละ เฮ้ยอะไรอ่ะน่ะ skip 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 กด skip ครับกด skip ฟอมบอสอยู่ไหน แล้วไอ้นั่นแช่แข็งคืออะไรอ่ะเฮ้ยนั่นมัน เฮ้ยคุ้นๆ โอ้โห ชัดเจน ฟอสซิลแมนมอส เฮ้ยมาอย่างนี้เลยเนี่ย เฮ้ยดีจังให้ต้นไม้ไฟมาด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหมันเป่าน้ำ โอ้มันแช่แข็งแฮะ ในที่สุดฉันก็เจอแกอีกแล้วนี่โอ้โหยิงน้ำแข็ง ยิงน้ำแข็งเลยเหรอครับ โอ้โหเอามากันเต็มเลย มันกันเพื่ออะไรโอ้โห มีซัมบี้อยู่ในจุดแช่แข็งฮะ เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วแบบไม่ได้แล้ว โอ้โหลม เป่านี่ให้ความอุ่นให้ความอุ่น เออตรงนี้ตรงนี้ฟอมบี้หัวน้ำแข็งฟอมบี้หัวน้ำแข็ง เราต้องจัดการช่องโหว่ตรงไหนให้ได้ฮะนี่ไงกาแล้วเป็นแมนมอสแน่นอน โอเคมันสตันอยู่โอ้โหแช่แข็งไปแล้ว ระวังระวังโอ้โหโดนแช่แข็งไปหมดเลย นกโดโดมาแล้วให้จัดการหน่อยโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวขอขุดไอ้ตัวนี้ออกก่อน ขุดออกขุดออกขุดออก อันนี้ออกนี่ออกนี่ออก โอ้โหขุดไม่ทันเลยเนี่ยโอเคตอนนี้เปิดช่องโหว่จัดการมันเลยจัดการมันจัดการมันจัดการมัน เราเปิดช่องโหว่แล้วเอ้ยต้นไม้เรา โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไหวแน่ไม่ไหวแน่แบบนี้ เร็วๆนั่นแหละนั่นแหละยิงมันยิงมันโอเคฝัดตันไปแล้วฮะหนึ่ง โอ้โหกลับมาแช่แข็งที่เดิม โอ้ยนกโดโดนกโดโดนกโดโด เฮ้ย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 โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ ช่องโหว่มาแล้วช่องโหว่ เออ โอเค อีกสุดท้าย สุดท้าย เปิดช่องโหว่ เปิดช่องโหว่ นั่นแหละ โจมตี โจมตี นั่นแหละครับ ว้าว จัดการเรียบร้อย เฮ้ย นี่มันเหมือนกุญแจอะไรสักอย่างไง เป็นดอก เป็นอะไรนะ ดอกทานตะวัน โอ้ย ตอนนี้เราผ่านด่านยุคน้ำแข็งแล้วนะฮะ ต่อไปก็ไปด่านที่อะไรสักอย่าง เฮ้ย ไม่ค่อยรู้อะ skip ก่อนดีกว่า เอาฟอมบอส มันพยายามหนี จับมันเร็ว โอ้โห จับไม่ทันนะ มันหนีไปแล้ว อือหือ หนีไปอย่างว่องไวเลย เหมือนเราได้กุญแจปลดล็อกป่าอเมซอนนะ ไหนลองไปดูหน่อยซิ เป็นป่าแบบไหนนะ นี่ไง เราปลดล็อกเป็นฟากโบราณ อันนี้เป็นด่านแบบไหน เหมือนเป็นป่าโบราณนะฮะ เดี๋ยว อันนี้ไม่ค่อยรู้นะ โอ้โห มีกี่ด่านนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ 32 ด่าน โอ้ my god โอเคฮะ เดี๋ยวเราพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในป่าอเมซอนนะ ตอนนี้โยเรียกว่าป่าอเมซอนก่อนดีกว่าเนาะ เออ โอเคฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Plants vs Zombies นะฮะ หากใครอยากดูต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโยด้วยครับ ตอนนี้โยขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ